สวัสดีครับ เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย จากการเทรดออปชันแบบเอ่อเก็งกำไรธรรมดาธรรมดา มาเป็นการบริหารธุรกิจแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย เหมือนเราเปิดบริษัทประกันภัยของเราเองเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆครับ จากหนังสือ The Option Trader's Hedge Fund เขาเสนอว่าเราสามารถเทรดออปชันโดยเฉพาะในพวกหุ้นดัชนีต่างๆเนี่ยด้วยกรอบความคิดแบบเอ่อนักธุรกิจประกันภัยได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือแนวคิดหลักที่เขาเรียกว่าบริษัทประกันภัยคนเดียวหรือ TOMIC นะคะ The One Man Insurance Company เนี่ย มาจากประสบการณ์ตรงๆเลยค่ะ ของ Dennis Ken ซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุน Hedge Fund กับ Mark Sebastian อดีตสมาชิกตลาดออปชันใหญ่อย่าง ซี บี โอ อี Amex เขามองว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เอ่อรู้ว่าออปชันคืออะไร แต่เป็นการสร้างระบบการเทรดให้มันมีความสม่ำเสมอ อืม เหมือนการดำเนินธุรกิจประกันภัยจริง ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ เหมือนเป็นการเปลี่ยนความคิดไปเลย จากเทรดเดอร์มาเป็นเหมือนผู้ประกอบการในตลาดการเงินเลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่า แก่นของแนวคิด TOMIC เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะช่วยให้การเทรดของเรามีแบบแผน มีระบบ แล้วก็เอ่อยั่งยืนขึ้นได้ยังไงบ้าง
คือหัวใจหลักจริง ๆ มันค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ คือการมองว่าการที่เราขายออปชันหรือ writing options เนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการขายกรมธรรม์ประกันภัยเลยค่ะ เราในฐานะผู้ขายเนี่ยก็เหมือนกับกำลังรับความเสี่ยงบางอย่างมาจากผู้ซื้อออปชันแล้วก็แลกกับค่าตอบแทนที่เราเรียกว่าพรีเมียม อืม ก็คือค่าเบี้ยประกันนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อ พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเอ่อการทำงานของ TOMIC เนี่ยมันเหมือนกับบริษัทประกันจริง ๆ ในแง่มุมไหนบ้างครับ มีกระบวนการอะไรที่มันคล้าย ๆ กันบ้างครับ
ค่ะ จุดที่เหมือนกันมาก ๆ แล้วก็อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือกระบวนการที่เรียกว่า underwriting หรือการพิจารณารับประกันภัยนะคะ ในโลกของเขามิกเนี่ยก็คือ trade selections หรือการเลือกเทรดนั่นเองค่ะ คือบริษัทประกันภัยจะรุ่งหรือจะร่วงเนี่ยส่วนสำคัญมันอยู่ที่ว่าเขาเลือกรับประกันภัยอะไรที่ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เขามีก็เหมือนกันเลยค่ะ ต้องเลือกว่าจะรับประกันความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ตัวไหน ด้วยกลยุทธ์อะไรแล้วก็ที่พรีเมียมเท่าไหร่
อืม หมายความว่าความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่การทำนายตลาดถูกเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ที่การเลือกความเสี่ยงที่เราเข้าใจ แล้วก็ตั้งราคาได้เหมาะสมอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ่าการไปซื้อ put option ที่ราคาใช้สิทธิไกลๆหน่อย out of the money หรือ โอ ที เอ็ม อะค่ะ เพื่อจำกัดความเสียหายถ้าหากตลาดมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นมา หรืออย่างการ claims processing การจ่ายค่าสินไหมทดแทน อันนี้ก็เหมือนกับการจัดการสถานะของเราเมื่อออปชันมันหมดอายุ ไม่ว่าจะเป็น in the money หรือ out of the money ค่ะ
แล้วกำไรล่ะครับกำไรของธุรกิจแบบ TOMIC นี่มันมาจากไหน เหมือนบริษัทประกันเลยหรือเปล่าครับ
เหมือนกันเลยค่ะ มี สอง ทางหลักๆ เลยนะคะ คือ หนึ่ง. กำไรจากการรับประกันภัยหรือ underwriting profit อันนี้ก็คือส่วนต่างระหว่างพรีเมียมที่เราเก็บมาได้ กับค่าสินไหม หรือผลขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเทรดนั้นๆ แล้วก็ สอง. กำไรจากการลงทุนหรือ investment profit ค่ะ คือการนำเงินพรีเมียมที่เราเก็บมาได้ แต่ยังไม่ได้จ่ายออกไป หรือที่เขาเรียกว่า float นะคะ เอาไปลงทุนต่อยอดให้มันงอกเงยขึ้นมา ตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ ก็คือ Warren Buffett ไงคะ ที่ใช้ float จากธุรกิจประกันมาเป็นแหล่งทุนสำคัญในการลงทุนระยะยาวของเขา
อืม แต่ธุรกิจประกันก็มีความเสี่ยงขาดทุนได้เหมือนกัน อะไรคือจุดเปราะบางที่สุด หรือว่าจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษของโมเดล TOMIC ครับ
ก็คือ trade selection ที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ คือถ้าเราประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป หรือว่าเรียกพรีเมียมมาไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่เราไปรับมา แบบนี้ก็มีโอกาสขาดทุนสูงมาก เหมือนเออกรณี เอ ไอ จี ในปี สองพันแปดนะคะที่ไปรับประกันความเสี่ยงของพวก mortgage backed securities โดยประเมินความเสี่ยงผิดพลาดอย่างหนักเลย บทเรียนสำคัญก็คือ TOMIC ต้องรู้จักและเข้าใจความเสี่ยงที่จะรับอย่างถ่องแท้เลยค่ะ อย่าเข้าไปรับประกันในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ หรือเราตั้งราคาไม่เป็น
ชัดเจนเลยครับ เหมือนกับว่าเราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในกรมธรรม์ที่เรากำลังจะออกขายเองจริง ๆ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของ TOMIC เนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ถ้าให้สรุปเป็นแกนหลักจริง ๆ เลยนะคะ มี สอง เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ คือ หนึ่ง. การเลือกเทรดอย่างชาญฉลาดหรือ trade selection ซึ่งก็เปรียบเหมือนการ underwrite ที่ดีนั่นแหละค่ะ ต้องรู้ว่าจะรับความเสี่ยงอะไรที่ราคาไหน และ สอง. คือการจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ หรือ risk management เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะยังอยู่รอดได้เมื่อเกิดการเคลมขึ้น หรือเมื่อตลาดมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้ คือ สอง ส่วนนี้ต้องทำงานคู่กันอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เหมือนเป็นเครื่องยนต์ สอง ตัวที่ขับเคลื่อนธุรกิจนี้ไป
น่าสนใจครับ งั้นเมื่อเรามาลงลึกในส่วนแรกกันก่อนเลย การเลือกเทรดหรือ trade selection ที่เปรียบเสมือนการ underwrite เนี่ย ต้องพิจารณาอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ เพื่อให้เป็นการเลือกที่เออชาญฉลาดอย่างที่ว่า
ค่ะ การเลือกเทรดที่ชาญฉลาดในมุมมองของ TOMIC เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเดาทิศทางตลาดนะคะ แต่มันคือการประเมินความเสี่ยง และราคาของความเสี่ยงนั้นๆ เราต้องดูหลาย ๆ องค์ประกอบประกอบกันเลยค่ะ อย่างเช่น ข้อแรกคือต้องเลือกสนามที่จะเล่นก่อนหรือ market selection คือสินทรัพย์แต่ละตัวเนี่ยพฤติกรรมมันไม่เหมือนกันนะคะ อย่างพวกดัชนีตลาดอย่าง เอส พี เอ็กซ์ หรือ เอ็น ดี เอ็กซ์ ก็อาจจะต่างจากหุ้นรายตัวอย่าง Apple หรือต่างจากสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำ จี แอล ดี สิ่งสำคัญคือเราต้องเลือกตลาดที่เราเข้าใจพฤติกรรมของมัน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องมีสภาพคล่องหรือ liquidity สูงพอ คือต้องมีคนซื้อขายเยอะๆนะคะทำให้เราเข้าออกได้ง่าย ในราคาที่เราต้องการ อันนี้เราก็ดูได้จากพวกปริมาณสัญญาคงค้าง open interest หรือปริมาณการซื้อขาย volume ค่ะ
อืม เข้าใจครับ ต้องเลือกตลาดที่ซื้อขายคล่องก่อน
ใช่ค่ะ แล้วข้อ สอง ก็คือต้องเลือกกรมธรรม์ที่เหมาะสมหรือ strategy selection คือต้องเลือกกลยุทธ์ให้มันสอดคล้องกับมุมมองตลาดของเรา เช่นเรามองว่าตลาดจะขึ้น ลงหรือว่า sideways แล้วก็ต้องดูระดับความผันผวนหรือ volatility ที่เราคาดการณ์ด้วย กลยุทธ์พื้นฐานที่เขาใช้กันบ่อยๆก็เช่น กลุ่มที่เน้นจำกัดความเสี่ยงอย่างพวก vertical spreads หรือ iron condors อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือการเลือกกลยุทธ์เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับปัจจัยอื่น ๆ ด้วย
ครับ แล้วเรื่องเวลาล่ะครับ
ค่ะ ข้อ สาม ก็คือการกำหนดระยะเวลาคุ้มครองหรือ time frame คือเราจะเทรดออปชันระยะสั้นเป็นรายสัปดาห์ weekly หรือระยะกลาง monthly หรือจะเล่นยาวๆไปเลย leaps การตัดสินใจตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคาดการณ์พฤติกรรมราคาแล้วก็ volatility ในช่วงเวลานั้นๆ ไว้อย่างไร แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่อง time decay หรือการลดลงของมูลค่าตามเวลาด้วยนะคะ คือออปชันที่ใกล้จะหมดอายุเนี่ย มูลค่าเวลาหรือ time value มันจะลดลงเร็วมาก โดยเฉพาะตัวที่ราคาใกล้เคียงราคาตลาดหรือ at the money
อ๋อ ครับครับ
การประเมินความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุ หรือ volatility and pricing ค่ะ นี่คือหัวใจเลย Tomic ต้องประเมินความผันผวนที่ตลาดคาดการณ์หรือ implied volatility I V เทียบกับความผันผวนในอดีต หรือ historical volatility H V เพื่อดูว่าพรีเมียมณตอนนั้นๆเนี่ยมันแพงหรือถูกเมื่อเทียบกับความเสี่ยงจริง ๆ ที่เราประเมินไว้ แล้วคำถามสุดท้ายที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก็คือพรีเมียมที่เราได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เรารับเข้ามาหรือไม่ มันเหมือนกับบริษัทประกันที่ต้องถามตัวเองตลอดเวลาว่า เบี้ยประกันที่เก็บมาเนี่ยมันคุ้มกับความเสี่ยงที่จะต้องจ่ายค่าสินไหมหรือเปล่า ถ้าดูแล้วไม่คุ้มก็ไม่ควรรับประกันค่ะ
หัวกระบวนการเลือกเทรดนี้ละเอียดอ่อนจริง ๆ นะครับ มันคือการประเมินความเสี่ยง แล้วก็ตั้งราคาอย่างเป็นระบบเลย ไม่ใช่แค่การเดิมพันลอยๆ ทีนี้พอเราเลือกรับประกันความเสี่ยงมาแล้ว ส่วนที่ สอง ที่สำคัญมากๆ ก็คือ การจัดการความเสี่ยงหรือ risk management โตมิชืดมีวิธีจัดการยังไงครับ เพื่อไม่ให้ล้มละลายเวลาเจอเคลมใหญ่ หรือว่าตลาดมันผันผวนหนักๆครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนเลยคือ Tomic ไม่ได้พยายามเลี่ยงความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราคือการรับความเสี่ยง แต่สิ่งที่เราต้องทำคือจัดการความเสี่ยงที่เรารับมานั้น ให้อยู่ในกรอบที่เราควบคุมได้ แล้วก็ป้องกันหายนะจากสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึง หลักการสำคัญสำคัญก็มีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ ต้องควบคุมขนาดความเสียหาย หรือ money management and position sizing ค่ะ อันนี้เหมือนบริษัทประกันเลย ที่ต้องจำกัดวงเงินความคุ้มครองในแต่ละกรมธรรม์ Tomic ก็ต้องจำกัดความเสี่ยงในแต่ละเทรดเหมือนกัน มีกฎง่ายๆที่เขาใช้กันอย่างเช่น กฎ เปอร์เซ็นต์คือไม่ยอมให้เทรดเดียวสร้างความเสียหายได้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมดของเรา อันนี้เพราะป้องกันการขาดทุนหนักครั้งเดียวหรือที่ดรเอลเดอร์เรียกว่าฉลามกัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีกฎเพิ่มเติมอย่างเช่นกฎ หกเปอร์เซ็นต์คือถ้าเดือนนั้นขาดทุนสะสมเกิน หกเปอร์เซ็นต์ก็ให้หยุดเทรดไปเลยแล้วกลับมาทบทวนก่อน อันนี้เพื่อป้องกันการตายผ่อนส่งจากขาดทุนเล็ก ๆ น้อย ๆ หลาย ๆ ครั้งรวมกัน หรือ piranha rule ค่ะ แล้วการกำหนดขนาด position ว่าจะเทรดเท่าไหร่ดี มันก็จะคำนวณมาจากกฎพวกนี้แหละค่ะ
อืม ชัดเจนครับ ควบคุมความเสียหายต่อครั้ง และความเสียหายสะสม
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อ สอง คือต้องกระจายความเสี่ยง หรือ portfolio diversification เหมือนกับที่บริษัทประกัน ไม่ควรรับประกันบ้านทุกหลังในพื้นที่เสี่ยงพายุเฮอริเคนแค่ที่เดียว Tomix ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ควรกระจุกความเสี่ยงไว้ที่สินทรัพย์ตัวเดียว หรือกลุ่มอุตสาหกรรมเดียว เราต้องกระจายการเทรดออกไปในหลาย ๆ สินทรัพย์ หรือหลาย ๆ sector ที่มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันมากนัก เพื่อลดผลกระทบหากมี sector ใด sector หนึ่งเกิดปัญหาขึ้นมา
กระจายความเสี่ยงก็สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ ข้อ สาม คือต้องมีแผนรับมือเมื่อผิดทาง หรือ adjusting trades and exit strategy คือเมื่อสถานการณ์มันเริ่มไม่ดี หรือเทรดเริ่มผิดทางไปแล้วเนี่ย เราต้องมีแผนรองรับว่าจะปรับแก้สถานะยังไง เพื่อลดความเสียหาย หรือจะตัดขาดทุน cut loss ที่จุดไหน การมีแผนออกที่ชัดเจนเนี่ยสำคัญพอๆกับแผนเข้าเลยนะคะ
ครับผม แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ข้อสุดท้ายค่ะ คือการซื้อประกันให้ธุรกิจตัวเองหรือ portfolio insurance อันเนี้ยสำหรับความเสี่ยงระดับมหภาคที่มันกระทบทั้งตลาดเลย อย่างพวก systemic risk หรือ black swan ที่บางทีการกระจายความเสี่ยงอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ Tomix อาจจะต้องซื้อประกันให้พอร์ตตัวเอง เหมือนการทำ reinsurance อะค่ะ เช่น การไปซื้อ O T M put option ของดัชนีตลาดโดยรวม หรืออาจจะซื้อ call option ของดัชนีความผันผวน VIX ด้วยสัดส่วนเงินทุนเล็กๆ น้อยๆ พอ เพื่อป้องกันความเสียหายรุนแรงแบบที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ
โห การจัดการความเสี่ยงนี่เหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันหลายชั้นให้กับธุรกิจเลยนะครับ ทั้งระดับเทรดเดี่ยวๆระดับพอร์ตโดยรวม แล้วก็ระดับตลาดทั้งหมดเลย ทีนี้นอกจากเรื่องการเลือกเทรดกับการจัดการความเสี่ยง ซึ่งเป็น สอง แกนหลักแล้ว มีองค์ประกอบสนับสนุนอื่น ๆ อะไรอีกไหมครับ ที่จะทำให้โทมิกเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง แข็งแรง
มีแน่นอนค่ะ ยังมีส่วนสนับสนุนที่สำคัญมาก ๆ อีก สอง ส่วนเลย ที่เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ระบบควบคุมคุณภาพของธุรกิจประกันภัยเลยค่ะ ส่วนแรกคือต้องมีคัมภีร์ประจำตัวหรือ trading plan ค่ะ อันนี้คือแผนธุรกิจแล้วก็แผนปฏิบัติการของเราเลย ต้องชัดเจนมาก ๆ เหมือน checklist ของนักบินหรือของศัลยแพทย์เลยนะคะ มันจะช่วยให้เราตัดสินใจอย่างมีหลักการ ไม่ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องกำหนดให้ชัดเลยว่า เป้าหมายคืออะไร จะเทรดตลาดไหน ใช้กลยุทธ์อะไร เงื่อนไขเข้าออกเทรดคืออะไร จะจัดการความเสี่ยงยังไง การมีแผนที่ชัดเจน แล้วก็ทำตามอย่างมีวินัยเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ในการลดข้อผิดพลาด
Trading Plan นี่สำคัญจริง ๆ ครับ เหมือนมีแผนที่นำทาง
ใช่ค่ะ แล้วส่วนที่ สอง ก็คือ กระบวนการเรียนรู้และพัฒนาหรือ learning processes คือธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะสำหรับ TOMIC เครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ Trading Journal หรือบันทึกการเทรดอย่างละเอียดค่ะ อันนี้เปรียบเหมือนกล่องดำของเครื่องบินเลยนะคะ ที่เก็บข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการเทรดของเรา เพื่อที่เราจะนำมาวิเคราะห์ หาจุดแข็ง จุดอ่อน และออดปรับปรุงกลยุทธ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้การมี sounding board เช่น กลุ่มเพื่อนเทรดเดอร์ที่เราไว้ใจ หรือว่ามีโค้ชก็ช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็ช่วยสร้างวินัยให้เราได้มากขึ้นด้วยค่ะ รวมไปถึงการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม continuing education อยู่เสมอ เพราะว่าตลาดแล้วก็เครื่องมือต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาค่ะ
โอ้ครบถ้วนเลยนะครับ ตั้งแต่การวางกรอบความคิดแบบ TOMIC การเลือกรับความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด การจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ไปจนถึงการมีแผนงานและก็กระบวนการเรียนรู้ที่ชัดเจน
ยาว เหมือนกับการบริหารบริษัทประกันภัยจริง ๆ เลยค่ะ หัวใจของมันก็คือ การเลือกรับความเสี่ยงที่เราเข้าใจและประเมินราคาได้ หรือ trade selection underwriting แล้วก็จัดการความเสี่ยงนั้นอย่างเข้มงวด หรือ risk management โดยมีแผนการเทรด แล้วก็กระบวนการเรียนรู้เป็นเครื่องมือนำทาง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะช่วยสร้างความสม่ำเสมอ แล้วก็ลดผลกระทบจากอารมณ์ในการเทรดของเราได้มากเลยค่ะ
เป็นการมองการเทรดออปชันในมุมที่เอ่อลึกซึ้ง แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นจริง ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้มากเลยนะครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกัน ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ คือนอกเหนือจากพวกกลยุทธ์เทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ลองพิจารณาดูว่าทัศนคติหรือ mindset แบบผู้บริหารบริษัทประกัน ที่เขาเน้นการมองความน่าจะเป็น การบริหารความเสี่ยง แล้วก็การสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอในระยะยาวเนี่ย มันแตกต่างจากทัศนคติของเทรดเดอร์ทั่วไป ที่อาจจะมุ่งเน้นการทำกำไรสูงสุดในระยะสั้นๆ ยังไงบ้าง แล้วทัศนคติแบบไหนที่น่าจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่าในการเทรดออปชันส์น่าจะเป็นคำถามที่ช่วยต่อยอดความคิดได้ดีทีเดียวครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ